สวัสดีค่ะพบกับรายการสารคามตามรีวิวกับเกเก้เช่นเคยนะคะมื้อนี้เดินทางออกมาพูดคุยกับลูกค้าคูโบต้าเนาะค่ะเนาะได้ยินข่าวว่าลูกค้าท่านนี้มีรถแทรกเตอร์คูโบต้าเด้อพี่น้องเด้อ แต่ตอนนี้นะคะ ขอพิงไฟสกอนนะคะ รู้สึกว่า <laughs> อากาศหนาวอีหลีนะคะมื้อนี้อ่ะพร้อมไปค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราจะเข้าไปพูดคุยลูกค้าพร้อมกันเลย พร้อมแล้วไปเลยค่ะ <coughs> โอ้ยสมัครควันพี่น้อง <laughs> ปะปะปะ
ผมสันติศรีภาชัยครับ
ค่ะ เป็นหยังเราคือได้เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของคูโบต้าค่ะ มีผู้ใดแนะนำเรามาบ่
ก็มีครับมีเพื่อนบ้านแนะนำมาก็ ว่าใช้ดี ก็เลยจะลองเบิ่งครับ
ก่อนที่เราจะไปตัดสินใจซื้อเนาะค่ะเนาะเราเคยทดลองได้ใช้งานของคูโบต้ามาก่อนบ่คะหรือว่า ไปซื้อเลย
ก็ เพื่อนบ้านใช้ ไถนาเจ้าของแล้วก็ลองเบิ่งเบิ่งเบิ่งก็ถามสอบถามเบิ่งก็ ว่าใช้ดี เจ้าของมีโอกาสก็เลยเอามาลองใช้เบิ่ง
อืมค่ะ แล้วเป็นหยังเราคือได้เลือกใช้ของตัว L5018SP ค่ะ
ก็มันตัวนี้ก็เหมาะสมกับ พื้นที่ การเกษตร แถวบ้านครับ
ค่ะ และในส่วนลักษณะงานที่เรามาใช้เนาะค่ะเนาะมาใช้ส่วนตัวบ่คะหรือว่ารับจ้างพร้อม
ก็ มีผู้เอิ้นใส่ก็ไปครับรับจ้างนิดๆหน่อยๆพอได้ ใส่น้ำมัน
โดย ค่ะ โดยส่วนมากนี่คือเรามาใช้ส่วนตัวเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ ตั้งแต่ใช้งานมาเคยเจอปัญหาอิหยังบ่คะสำหรับรถแทรกเตอร์คูโบต้า L5018SP
บ่ครับบ่เคยก็ดีครับ
ในการ
ก็คล่องตัวดี
เติม อ๋อค่ะ ในการเติมน้ำมันประหยัดน้ำมันดีบ่ค่ะ
ครับครับ
ค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราอยากแนะนำสำหรับเกษตรกรที่เพิ่นอยากได้รถคูโบต้าคือเราเนาะค่ะเนาะ ลูกค้าอยากแนะนำว่าจั่งใดค่ะแบบให้เพิ่น สำหรับลูกค้าที่เพิ่นกำลังลังเลใจอยู่จั่งซี้แหมค่ะ
ก็จะแนะนำให้ดีแหละ เพราะว่า อะไรทุกอย่างอย่างสร้างก็แนะนำดี สร้างออกมาหาก็ แนะนำดีให้เราใช้งานได้ถูกต้อง คูโบต้ามหาสารคามเพราะเราคือครอบครัวเดียวกัน เยี่ยม